ครับผมก็ รอย ที่ถูกฟินเรือกับใบพัดเรือจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้คือ ปลากระเบนนะครับที่ถูกฟินเรือสปีดโบ๊ท แล้วก็ใบพัดของเรือสปีดโบ๊ทนะครับคือเรือแล่นผ่านปลากระเบนตรงนี้นะครับ ก็เป็นภาพจาก ต่างประเทศนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับว่า รอยที่โดนใบพัด กับ ฟินเรือนะครับฟินเรือ เป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็น เหมือนก้างปลาเลยนะครับอันนี้โดนแบบเรือขับผ่านนะครับ อันนี้จะปลากระเบนก็ บาดเจ็บไปนะครับเขาเจ็บด้วยนะครับก็ ตรงนี้ก็เป็นภาพจากต่างประเทศครับให้ดูนะครับเปรียบเทียบกับคดีแตงโมนะครับไม่ใช่แผลแบบนี้เลยนะครับไม่ได้โดนฟินเรือใบพัดเลย นะครับ